สวัสดีค่ะ แม่น้อยมาคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ กลับมาจากบ้านแม่พินอาบน้ำพักผ่อนแล้ว ไปนวดไปอบสมุนไพรมีแฮงมีแฮงแม่น้อยก็ไข้แน่มื้อคืนนี้นอนนะมื้อคืนนี้นอนหลับตื่นเดี่ยวสอดแจ้งมับโลดนะคะ ตื่นเดี่ยวสอดแจ้งบ่ได้ลุกเหี่ยวเลยนะคะ เพราะว่าอันนวดสองชั่วโมง แล้วก็อบไอน้ำสองเทื่อเนาะอบตู้ไอน้ำสองเทื่อบาดแล้วบัดนี้ก็มากินก๋วยจั๊บเบิดสองถ้วย ตายคอยอตื่นเดี่ยวสอดแจ้ง หลานมาน้องขวัญมากินข้าวไล่ไปเฮ็ดงานแล้วเรียบร้อยบัดนี้ก็เลยพอดี คุยกับลูกกับเต้า บอกว่าแม่ส่งของไปให้แล้วเด้อแล้วก็ อันเพิ่นได้กินมื้อนี้ของไปฮอดนะเพิ่นได้กินอัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้อง โกเรียดองนะคะ แม่สั่งโกเรียดองให้คนละชุดอ้ายชุดหนึ่งน้องชุดหนึ่งที่แรกว่าจะสั่งเป็นกุ้งเผาให้แล้วก็อันจัดชุดพิเศษให้คุณย่าบัดทีนี้สองอ้ายน้องมันเสือกอยากกินโกเรียดองก็เลยจัดโกเรียดองให้ เพิ่นก็พากันกินเพิ่นก็ส่งรูปส่งให้กันก้องแง่งก้องแง่งก้องไปก้องมามึงกินอิหยังกูกินอิหยังแต่มันก็ได้คือกัน <laughs> ชุดหนึ่งจะมีห้าอย่าง แล้วก็แถมน้ำจิ้มแล้วก็สาหร่ายเนาะอิหยังก็คือมาเตะมาต่ออิหยังก็บ่รู้ชุดหนึ่งน่ะมันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะบวกค่าส่งนะคะ ชุดละเก้าร้อยเก้าสิบได้ห้าอย่างห้ากระปุก แล้วก็แถมน้ำจิ้มหนึ่งขวด แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหแซ่บดิ้นตายเลยแม่ว่าซั่นสุดยอดมากว่าซั่นบักใหญ่ก็ว่าแซ่บคักแม่แซ่บแซ่บว่าซั่นหลังจากคุยกับลูกแล้วแล้วก็เลยอั่นมาคุยกับเอ่อกับอีกคนหนึ่งเนาะค่ะ ที่แม่น้อยจะสั่งของวันนี้จะบอกว่าบ่แม่นวันเกิดเจ้าของก็จริง แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนรอบข้างเรามีความสุขเนาะคนที่อยู่รอบตัวเรามีความสุขแม่น้อยก็วันเกิดแม่ แม่น่ะได้อิหยังแหน่แม่ได้รองเท้าคู่ละสามร้อยกว่าโคน กับอันกางเกงสองตัวตัวละสองร้อยกว่าโคนเท่านั้นแหละที่ซื้อให้เจ้าของนะคะ ส่วนพ่อใหญ่แม่น้อยก็มีให้พิเศษแล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่อกันเลาเบิ่งแม่ใหญ่น้อยแม่น้อยก็เบิ่งแม่ใหญ่จั่งซี้นะแม่ใหญ่น้อยพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็คือเราดูแลกันอยู่แล้วเนาะค่ะ มีนั่นมีนี่ให้กันเล็กๆน้อยๆอยู่แล้ว แล้วก็ของลูกนี่ก็ได้กินอิ่มแล้ว แล้วก็ได้ส่งช็อกโกแลตส่งหยังไปให้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์นี่ก็ส่งให้หลานชายนะคะ ที่ว่าเขาแถมมานะคะบ่แม่นแถมที่เขาแจกมาตอนแม่น้อยเปลี่ยนเน็ตเนาะอ่ะที่นี่ก็อยากตอบแทนคุณย่านะคะ มีเซอร์ไพรส์คุณย่านะ คุณย่าบีบีนะคะ มีเซอร์ไพรส์กล้องคือบ่ชัดแท้เนาะแต่อ๋อมันสะท้อนแสงเด้อพี่น้องมันสะท้อนหลอดไฟตัวนี้ มันก็สิบ่ชัดแม่นๆๆๆขยับหามุมจั่งใดมันก็บ่ชัดแม่นแล้ว เพราะว่ามันสะท้อน มันท้อนกับนี่แหละไฟสีแดงเวลาถ่ายคลิปแล้วมันอยากสะท้อนตั่วพี่น้อง บาดทีนี้ก็เลยจัดการแล้วค่ะ ที่แรกว่าของย้านบ่ทันปีใหม่ แม่น้อยก็จะให้เป็นเซอร์ไพรส์น่ะ คือไม่ใช่วันเกิดแม่ไหย่น้อยนะ วันเกิดแม่ไหย่น้อยนี่แหละ แต่แม่น้อยอยากเซอร์ไพรส์ย่า คือให้ความสุขลาวเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ก็คุยกับปอน ก็คุยกับบีบีเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไปติดต่อกับ อ่า ทางห้างร้านนะคะ ติดต่อทางห้างร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้คุยแล้วก็มีรายการ โอ้ย เห็นบ่เนาะ ได้คุยกันแล้วก็มีรายการสั่งจ่าย สั่งจ่ายกันนะคะ สั่งจ่ายพรุ่งนี้ให้บีบีไปจ่ายตังค์นะคะ จัดการไปเอาเงินแม่โอนเงินเขาให้แล้ว ให้ไปจ่ายตังค์นี่ค่ะ โอ้ย แสงเนาะ แสง แสง แสงเห็นบ่เนาะ แสงน่ะ นี่ค่ะ ให้บีบีไปจ่ายตังค์นะคะ ให้ไปจ่ายตังค์มื้ออื่น แล้วของได้มา ค่อยมาดูกันว่าได้อะไร แต่ว่าของเนี่ยได้มาปุ๊บนี่ เสร็จจากทางบริษัทแล้วนะคะ ให้ส่งไปที่ ให้คุณย่าเลยนะคะ ให้ส่งไปที่อุดรนะคะ ที่แรกว่าของสิบ่ทันปีใหม่ แม่น้อย แม่น้อยเลยว่า โอ้ย อยากให้มันทันปีใหม่ แม่น้อยอยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ว่าซั่น คุยไปคุยมาที่แรกว่าบ่ได้ ตอนหลังมาก็เลยไปเร่งให้ อืม แต่ว่าก็ดีอยู่บ่ได้ คือไปเร่ง เพิ่นก็เลยไปเร่งให้ แต่ว่าก็ในราคาปกตินั่นล่ะค่ะ เพราะว่าแม่น้อยเป็นลูกค้าเนาะ แม่น้อยเป็นลูกค้าเพิ่นอยู่แล้วจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยไปเร่งให้ เดี๋ยวของฮอดค่อยมาว่ากันเนาะ ก็ขอบคุณคุณย่าล่ะค่ะ เป็น เป็นของนำรางวัลนิดๆหน่อยๆเนาะ ให้ผู้ใหญ่ได้ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นได้ดีใจปีใหม่แล้วเนาะ เพิ่นก็สิได้เห็นของสวยๆงามๆ ก็ขอบคุณที่ให้ลูกหลานได้อาศัยใบบุญนะคะ ให้ลูกหลานได้อยู่ใต้ชายคาของคุณย่าจนเติบได้ใหญ่มาเนาะ ไปเมืองไทยเที่ยวที่แล้วแม่น้อยก็ให้ย่าหลายอยู่ ให้อัน เอิ้นย่าเพราะลูกนะคะ ถึงจะเป็นอดีตลูกสะใภ้ก็เอิ้นเพิ่นย่า เพราะว่าลูกเอิ้นย่าเนาะ ก็คือจั่งพี่น้องเห็นนั่นแหละ ถ้าแม่น้อยมีแม่น้อยบ่ขี้ถี่ดอกค่ะ แต่คันแม่น้อยบ่มีก็คือบ่มีก็คือบ่มี คัน คันมีน่ะบ่ขี้ถี่ อืม เป็นคนจั่งซั้นล่ะค่ะ มาลุ้นกัน เดี๋ยวถ้าว่าของเสร็จอิหยังแล้วเรียบร้อย เขาสิถ่ายรูปส่งมาให้แม่น้อยเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่น้อยสิมาเฉลยว่าให้อะไรนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้การติดตามแม่น้อย บ่ว่าสิเป็นคลิปหน้า คลิปอิหยังต่างๆที่แม่น้อยลงไป คลิปวันเกิดแล้วก็คลิปไปบ้านแม่พินนี่ยังลงบ่หมดนะคะ เพราะว่าแม่น้อยก็ยังพยายามตัดต่ออยู่ มันคือว่าคลิปนี่มันถ่ายอันนั้นอันนี้ มันตัดต่อมันต้องเอามาจับใส่กันน่ะนะ เดี๋ยวสิค่อยๆลงให้เบิ่งนะจ๊ะ ใจเย็นๆร่มๆจ้า รักนะจุ๊บๆ